รายการเงินเข้าเดือนมิถุนายน 2563 มีเงินอะไรเข้าบ้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาพูดถึงรายการเงินเข้าในเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ ว่าจะมีเงินอะไรเข้าบัญชีเราบ้างนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องนะคะ รายการที่1นะคะก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งจะได้รับในวันที่ 10 ของทุกเดือนนะคะ เดือนละ 600 บาทนะคะ จะได้เฉพาะ เด็กแรกเกิดนะคะถึง 6 ขวบนะคะ ที่ผู้ปกครองนะคะได้มีการลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดไว้แล้วนะคะ ซึ่งจะสามารถลงทะเบียนได้ สถานที่ลงทะเบียนนะคะก็คืออบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขตใกล้บ้านนะคะ 2 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ในวันที่ 10 ของทุกเดือนนะคะ 3 ค่าป่วยการอสม.เดือนละ 1,000 บาท ตรงนี้จะได้รับเฉพาะคนที่เป็นอาสาสมัครนะคะ 4 กลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้3กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบนะคะ ที่มีการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็คนชรานะคะ แล้วก็ผู้พิการนะคะ จะได้รับเดือนละ 1,000 บาทนะคะ 3 เดือน นะคะ ซึ่งมาตรการนี้นะคะเพิ่งมีการอนุมัติไปในวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แต่กำหนดวันโอนเงินนะคะ ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าจะโอนกันวันไหนนะคะ ทุกคลิปที่แม่บุ๋มลงไปนะคะ จะบอกทุกคนเสมอนะคะ ว่าให้รอกระทรวงพม.แล้วก็กระทรวงการคลังออกมาแถลงร่วมกันก่อนนะคะ ว่าจะมีเงื่อนไขยังไงนะคะ แล้วก็จะมีการ โอนจ่ายในวันไหนนะคะ 5 นะคะ เงินผู้สูงอายุ 50 บาทถึง 100 บาทในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วงเงินนี้ก็จะเข้าทุกวันที่ 15 ของเดือนนะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ 6 นะคะ เงินเยียวยา 5,000 เราไม่ทิ้งกันนะคะ ก็จะได้ในเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนนะคะ ก็จะเป็น 15,000 บาทนะคะ 7 นะคะ เงินรูดซื้อสินค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้วงเงิน 200 ถึง 300 บาทนะคะ คลิปนี้แม่บุ๋มก็ได้ลงไปแล้วนะคะ หัวข้อที่ 7 นี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสิทธิ์รับเงินนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ หากใครนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ